ทุกคนนี่ใช่พี่นิวตัวจริงอัปเปล่าเนี่ย นี่เราจะพาไปดูนะเราเขียนชื่อพี่นิวแบบครบจบเป็นคาราเบลจบเบี้ยวเลย
เดินตลาดใช่ไหมเวลาจะกินอะไรเงี้ยเขาก็จะมาซื้อของแล้วก็มากิน
ทุกคนดูสิ เนี่ย
ในตลาดใช่ไหมถือว่าอ่ะให้สองดาวแล้วเพราะว่ามีที่นั่งนะมีที่นั่งในตลาดแล้วพอมาตรงนี้เหมือนจะยัง
อยากเล่นกับพี่นิวจังเลย
เสร็จหรอกนะแต่หมดเวลาก่อนดูแล้วเหมือนจะทำเป็นร้านขายเสื้อผ้าน่ะอืม
ทุกคนดู ก็อาจจะเสียงดังหน่อย
นะก็จะมีทั้งของใช้แล้วก็ของของกินอ่ะให้สามดาวแล้วเพราะว่ามีของใช้ของกินแล้วก็มีที่นั่งแล้วก็มีห้องน้ำ
รับแอดหนูหน่อยสิ หนูพิมพ์ชื่อไปแล้ว
อืมเดี๋ยวขยายให้ดูนะทุกคนนะ
อยากเล่นมากๆเลยค่ะพี่คิวน่าจะแบบ
อ่าโอเคเลยถือว่าตลาดนะนี้สวยเลย
โตแล้วนะคะ ก็เลยพูดว่าหนูนะ
แล้วก็ให้คะแนนความสวยงามจัดเรียงระเบียบเป็นสี่ดาวแล้วกันนะโอเค โอเคสี่ดาวเฮ้ยพี่นิวอยากไปอยากเอาไอ้นี่มาอีโมจิทำยังไงอะเดี๋ยวนะ เอออยากเอาอีโมจิเข้ามาใส่อะมันต้องไป
มาดูไลฟ์สดพี่นิวด้วยกันนะทุกคน
search หาอีโมจิไม่เป็นไรนี่แล้วกันนะ
ว้าว
สี่ดาวโอเค ไปสี่ดาว <coughs>
หนูอยากเล่นกับพี่นิว
อืม
พี่นิวมีตัวปลอมไหมอ่ะ
พี่นิวก็บอกว่าคะแนนห้าดาวนะคะสี่ดาวสี่ดาวนะโอเค อ่ะว่าแต่ใคร ใครคือเจ้าของ เออใครใครคือเจ้าของ เอางี้ก่อนใครคือเจ้าของ คนไหนอ่ะเดี๋ยวต้องรู้ก่อนว่าใครคือเจ้าของ ผมอ๋อคนนี้คนนี้นี่นี่นี่คนที่ใส่ชุดทหารนี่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 อ่าคนนี้ โอเคเอาไปสี่ดาวนะจ๊ะ ไปคนต่อไปตลาดนัดตรงข้ามเลย เดี๋ยวขอตั้งป้ายก่อนต้องต้องต้องตั้งป้ายก่อนนะ อ่าโห โอเคตั้งตรงไหนดีให้มันเห็นคะแนนอ่ะตั้งตรงนี้แล้วกันนะปึ๊บ อ่ะตั้งให้มันตรงๆดิอัปเดตใหม่นี่มันแบบโอเค มาตั้งป้ายไปก่อนไปตลาดเอ่อเดี๋ยวขอดูป้ายก่อนนะตลาดเทศบาล ตลาดเทศบาลเหรออืมมีป้ายแบบยินดีต้อนรับด้วยนะอ่าให้หนึ่งคะแนนไปก่อนละกันเพราะว่ามีป้ายตลาดที่แบบ ชัดเจนอะให้เราเดินเข้าไปนะพอเดินเข้ามาจะสังเกตว่าเอ่อคนเนี้ยเขาเอาบ้านหลังเนี้ยมาทำตลาดใช่ไหม มันก็จะดูเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะอืม พอเดินเข้ามาเนี่ยอ่ะคนนี้คนไหนเป็นเจ้าของวะจระเข้จระเข้อ่ะคนนี้จระเข้คือเจ้าของนะ โอเค ก็เดินเข้ามาก็จะเจอกับเหมือนเป็นบ้านของเล่นอ๋อสนามเด็กเล่นโอเค แล้วพอเดินเข้ามาอีกก็จะเป็นร้านขายเสื้อ เฮ้ย แล้วก็มีร้านให้อาหารม้า เฮ้ย แจ่มอยู่นะ แล้วก็มีร้านขายอุปกรณ์ดนตรี อืม มีร้านขายสายไหม แล้วก็มีร้านขาย เอ่อ ร้านเกม โอ้โห ถือว่าเป็นตลาดนัดที่ครบวงจรเหมือนกัน <laughs> มีทั้งของกินของใช้ แล้วก็แบบมีกิจกรรมให้เล่นน่ะ อ่า อ่า มีห้องน้ำ มีห้องน้ำ โอเค มีห้องน้ำ ตอนแรกนึกว่าไม่มีนะ เกือบจะหักคะแนนแล้ว อ่า ที่นั่ง อ่ะ ที่นั่งมี ที่นั่งมี ที่นั่งมีนะ ที่นั่งมีอยู่ แล้วก็ตรงไหนอีก อ่า บริเวณบ้านเราไม่นับนะคะ ในบ้านเราไม่นับ เราจะนับบริเวณแบบนอกบ้านแล้วกันนะ ขอดูหน่อยเซ อืม มีตู้โค้งให้กดด้วยนะตรงนี้ นี่มี มีแบบเป็น เป็นตู้โค้งให้กดด้วยนะ อืม โอเคอยู่ โอเคอยู่นะ มันดูวุ่นวายก็ไม่รู้เนาะ <laughs> โอเค เอาแล้วนี่คืออะไรนะ อ๋อมีน้ำเลมอนด้วยเหรอ อ๋อ พอหน้าตลาดก็มีน้ำเลมอน แล้วก็มีร้านขายฮอทดอกด้วย ฟรีไม่ต้องจ่ายด้วยนะ อืม พี่นิวว่าตลาดนี้ครบวงจรเลย คือแบบมีทุกอย่างครบเลยนะ เพียงแต่ว่ามันก็สวยนะ ยังไงดี สี่ดาวหรือห้าดาวดีทุกคนนะ อ่ะ ให้ห้าดาวแล้วกัน เดี๋ยวนะ ตลาด ตลาดที่หมาไม่กล้าเข้า โอเค หมาคงไม่กล้าเข้าแล้วแหละ อ่า ให้